เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ GamerAnalog นะฮะกับเกม Jurassic World Evolution นะฮะคุณผู้ชมครับใน EP ที่ 3 แล้วนะครับผม หลังจากที่ EP ที่แล้วนะที่เราได้ขับรถ 4 Wheel Drive นะฮะคุณผู้ชมพร้อมกับปืนยาสลบ ไม่ใช่ยาสลบปืนมันเป็นปืนที่ใช้ยิงยาในการรักษานะฮะทั้งยาสลบทั้งยารักษาโรคอะไรเงี้ยฮะคุณผู้ชมได้ช่วยชีวิตไดโนเสาร์ไป 3 ตัวครับคุณผู้ชมครับ เป็นยังไง นี่อะไร นี่เหมือนกับเจ้าแรดนะฮะคุณผู้ชมฮะ <laughs> มีทั้งหมด 3 ตัวนะครับตัวนี้ ผมควรจะต้องสร้างจุดให้อาหารอีกเพิ่มอีกสักหน่อยนะคุณผู้ชมเพื่อความไม่แออัดอุ้ยผิด เพื่อความไม่แออัดของเจ้าไดโนเสาร์ทั้งหลายนะฮะอยู่ไหนวะ อันนี้ ให้เพิ่มโอเคณตอนนี้เรารอ mission นะฮะคุณผู้ชม income permit from gate นะฮะก็คือ รอมันจบอ่ะรอ quest มันจบครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นเราก็มาดูว่ามีอะไรให้ทำบ้างในระหว่างนี้นะครับ มีอะไรให้วิจัยนี่ไงมีอยู่นะ ก็วิจัยได้นะคุณผู้ชม อ๋อมี Ranger Reload Speed อยู่นะฮะวิจัยอยู่นะครับเราไปดูฟอสซิลที่ได้มาตอนนี้ขายไป 100,000 นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็ extraction ไปเรื่อยๆนะฮะคุณผู้ชมเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการ incubate สำเร็จนะฮะจะได้ไม่เสียเงินฟรีนะฮะ วันนี้ผมกะว่าจะมาทำส่วนของ Ceratosaurus นะฮะก็คือเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อ แต่ว่าผมจำเป็นจะต้องแบ่งก่อนนะฮะคุณผู้ชม แบ่งพื้นที่ สำหรับเจ้าไดโนเสาร์กินเนื้อแล้วก็ไดโนเสาร์กินพืชนะฮะ ไดโนเสาร์กินเนื้อเอาไว้ตรงไหนดีนะ อันนี้เสร็จแล้ว
We're doing the improbable and you're doing the impossible.
ไว้แถวนี้ดีกว่านะผมว่านี่นะ
Thanks.
ไว้แถวนี้ดีกว่า โอเคมาเริ่มสร้างรั้วกัน ก็ต้องเป็นรั้วใหม่ ไงรั้วใหม่ ตั้งแต่ตรงนี้เลย เนาะ แต่ประมาณนี้แล้วกันนะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวกันนะคุณผู้ชม <laughs> ผมขอออกแบบสักครู่ เอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะตีคู่ขนานมา no power ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา ไดโนเสาร์กินเนื้อก็ต้องขอพื้นที่ที่ใหญ่หน่อยนะครับคุณผู้ชม ให้พื้นที่เขาได้วิ่งเล่นหน่อยนะฮะ มา ตรงนี้ใช่ไหม ก็พอสมควรนะครับพอสมควร มีเงินอยู่2ล้านขอสร้างโรงไฟฟ้าก่อนนะครับ เพื่อความไม่ประมาทของเรานะฮะว่า โอเค ที่เดียวกันไปเลย ตึ้งเขาให้ นะจ่ายไปในที่เดียวกันแล้วก็อย่าลืมสร้างถนนด้วยนะครับ ตรงนี้ อย่าลืมสร้าง substation ด้วยนะฮะคุณผู้ชม สร้าง substation เพื่อ กระจายไฟนะกระจายไฟ ให้ได้ครอบคลุมนะฮะ เพราะว่ารั้วนั้นมันเป็นรั้วไฟฟ้าครับคุณผู้ชม เนื่องจากมันเป็นรั้วไฟฟ้านะฮะเราก็เลยจำเป็นที่จะต้อง สร้าง ให้มันครอบคลุมรั้วทั้งหมดนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวงานเข้าได้ งั้นเดี๋ยวงานจะเข้าได้นะครับ โอ้โหมันขาดไปนิดเดียวว่ะ เนี่ยมันขาดไปนิดนึงไม่เป็นไร สร้างเพิ่ม โอเค สร้างมาครับคุณผู้ชม ต่อสายไฟมา เรียบร้อยไหม เรียบร้อยนะ
Contracts help with research.
น่าจะเรียบร้อยดีน่าจะเรียบร้อยดี
Research is the foundation on which the Jurassic World properties are built. And oh, look,
โอเค
what have we here? A contract.
I'm Claire Dearing, and I've been on these islands before.
Emergency Shelter ครับคุณผู้ชมเขาให้ เราสร้าง
On Isla Nublar, I made some mistakes, and I've tried to set them right.
Power แล้วก็ Emergency
I believe in what we're doing, and I believe in these dinosaurs.
Shelter Emergency Shelter มันอยู่ตรงไหนวะ อุ้ย
It's not only the dinosaurs that are alive here. The facility itself is a kind of organism.
หาก่อน
It needs to grow.
เนี่ย Emergency Shelter นะฮะ
Nurture it.
ที่หลบภัยนั่นเองนะครับคุณผู้ชม แถวนี้แล้วกัน จะได้วิ่งมาได้อย่างถูกต้อง เอาว่ะ มาเด้ อย่าลืมทำประตูครับ <laughs> แหม ลืมทำประตู service อันนี้คือประตู service นะฮะคุณผู้ชม ประตู service เข้าทางนี้ นะ โอเค แล้วก็จุดชมวิวเนี่ยอยู่ตรงนี้ นะ จะได้ไปไกลๆหน่อยนะฮะ ผิด ไปทางนี้ มันติด จุดชมวิว ต้องฝั่งนี้สิ เดี๋ยวก่อน ผิด
I owe you for this, and I won't forget it.
ตรงนี้นะครับ จุดชมวิว
Ah, you did it. Congratulations to us both.
คงเก๊กกูเรชังอะไรก็ไม่รู้ นี่นะครับ จุดชมวิว ก็ต้องสร้างเยอะหน่อยครับ จุดชมวิวครับ คุณผู้ชมครับ <laughs> เพราะว่าไม่งั้นแล้วเขาจะเข้ามาดูไดโนเสาร์ของเราได้อย่าง ไม่เต็มนะฮะ ไม่เต็มที่ ตรงนี้สร้างไม่ได้ฮะ ก็ตรงนี้นะฮะ สร้างตรงนี้ได้ แต่ว่าตรงนี้มันจะมองไม่เห็นอะไรนะ เพราะมันอยู่ในหญ้า โอเค ถนน มาเลย 3 จุด สำหรับไดโนเสาร์กินเนื้อ แต่ตรงนี้จะเห็นอะไร <laughs> ตรงนี้ไม่น่าจะเห็นอะไร ผมดูแล้ว นะครับ แล้วก็ อย่าลืมสร้างจุด incubate นะฮะ ก็คือแลบตัวนี้นะครับ ไว้ตรงไหนได้บ้างเนี่ยไว้ตรงไหนไม่ได้เลย ต้องเอา substation ออกก่อน นะครับ เอา substation ออกแล้วนะฮะ มาสร้าง ขอสร้างรั้วใหม่ ให้มันตรง ให้มันตรงๆนะครับคุณผู้ชม รั้ว ได้ไหม นี่ โอเค เยี่ยมนะฮะ เสร็จปุ๊บก็สร้าง พื้นที่มันเยอะอยู่นะฮะคุณผู้ชมมันเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็สร้างได้ค่อนข้างที่จะตามใจฉันเลยล่ะ นี่ครับ อย่าลืมนะฮะ พื้นที่ตรงนี้ แล้วก็ substation ด้วยนะฮะ power นิดนึงนะฮะ power นิดนึง สวย สวยงาม นี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็อาจจะต้องสร้างจุดชมวิวอีกสักจุดหนึ่งนะฮะ ตรงนี้สวยเลย สวยเลย ไฟฟ้าด้วยอย่าลืม Substation นี่นะครับ สวยเลยครับ แจ๋ว เอาว่ะ คุณผู้ชม ตอนนี้ผมจะเริ่มดำเนินนะ ผมลืมอะไรไปเนี่ย ฟอสซิล ฟอสซิล ฟอสซิลมาแล้ว ขายไปเลยครับ 100,000 อันนี้ก็ accept ไป โอเค เยี่ยมยอด เยี่ยมยอดมาก มีอะไรให้วิจัยอีกไหม ขอดูหน่อยครับ มันวิจัยซ้อนกันไม่ได้อะคุณผู้ชมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร โอเค นี่มาฝั่งนี้ฮะ เต็มตัวสำหรับการ incubate ไดโนเสาร์แล่เนื้อตัวแรกของเรานะฮะ ผู้ชมครับ ตัวแรกของเรานะครับ ทำการ modify พืชพันธุ์ไม่ใช่พืชพันธุ์ modify เขาเรียกว่าอะไรวะ modify นั่นแหละนะ <laughs> โอ้ย 500,000 เลยเหรอ อะไรวะเนี่ย สร้างได้ตัวเดียวเนี่ย 500,000 ได้2ตัวว่ะคุณผู้ชม แต่ว่ามันอาจจะเสียตัวหนึ่งนะ จัดไปดิ กลัวที่ไหน ไง มีอะไรให้ทำอีกไหมอ่ะ เหมือนจะไม่มีแล้วมั้ง อันนี้คือรอเงินนะฮะคุณผู้ชม โรงแรมยังไม่ได้สร้าง โอเค เดี๋ยวผมสร้างโรงแรมนะฮะ accept
I don't think they'd offer this contract to just anyone,
ให้ทำอะไร release Triceratops with rating 38 Triceratops rating 38 แล้วผมจะรู้ได้ไงว่า
so at least review it.
rating เท่าไหร่ นี่ rating 47 จัดไปดิครับ ไม่มีตังค์ ขาดนิดนึง ขาดนิดนึง โอเค ไม่เป็นไรครับ รอได้ รอได้ ชั่วโมงนี้รอไปก่อนนะฮะ <laughs> มา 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 หลังจากที่ part ที่แล้วนั้นเราโดน ไทเซราทอปนี่แหละฮะ ขวิดเข้าไปนะฮะ <laughs> คุณผู้ชมผมตกใจนะฮะ ขวิดอย่างบ้าคลั่ง ขวิดอย่างบ้าคลั่ง เอาวะ เอาวะ มาวะ มาวะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวก่อนนะฮะ คุณผู้ชม รอเงินนะฮะ ตอนนี้ 380,000 โอเคครับ มา ไทเทราทอป ไทเซราทอป ที่ เรตติ้ง 47 incubate ไม่น่าจะมีปัญหา เพราะว่าความสำเร็จ 80 กว่านะฮะ คุณผู้ชม ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ มาแล้ว มาแล้วก็ไปอีก สวยครับ ได้ฟอสซิลมานะครับ 20,000 ก็เริ่มที่จะเรียกได้ว่าใกล้แล้วฮะ ใกล้หมดตัวนะฮะ <laughs> ตอนนี้ income per minute นั้นเหลืออยู่ 900 ต้องให้ได้ 2,500 ความหมายของ income per minute ก็คืออัตราการรับต่อนาทีนะครับผู้ชม ซึ่งจะเพิ่มได้ก็ต่อเมื่อลูกค้าเราเยอะ หรือว่าเรามีสถานบริการเยอะขึ้นนะฮะ เช่น gift shop clothes shop นะฮะ ฟาสต์ฟู้ด เดี๋ยวเราจะต้องสร้างเพิ่มในโซนตรงนี้นะฮะคุณผู้ชม โซนของฝั่งนี้นะฮะ แล้วก็ห้องนอนห้องน้ำนะฝั่งนี้นะฮะ Research Complete Ranger Accuracy นะฮะ เพิ่มความแม่นยำ เสร็จแล้วก็ Research อย่างอื่นได้ใช่ไหม ผมอยาก research เกี่ยวกับ อย่างอื่นบ้างนะคุณผู้ชมอย่างอื่นบ้างไหนว่า อันนี้ละกัน สวย นะเป็นการวิจัยนะฮะเพราะว่าเราเดินมาทางสายวิทยาศาสตร์นะคุณผู้ชมครับ เสร็จยังอ่ะ เฮ้ยยังอีกเหรออะไรวะเนี่ย มา ตัวนี้น่าจะใกล้นี่น่าเสร็จแล้วฮะคุณผู้ชม release ไดโนเสาร์นะฮะที่ชื่อว่าไทเซราทอป สวยครับ มา ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยไทเซราทอปเนี่ยน่าจะ4มั้งตัวที่4แล้วมั้งเฮ้ยนี่ตายเหรอหลับคุณผู้ชมมันหลับ เอาว่า เรียบร้อยครับ
I never doubted you.
ได้มา160,000
Which is to say, I did have some doubt. But you've come through, so thanks.
Republican Reward คืออะไรเหรอ Incubate Speed 0.1 มันคือ ไม่มี นี่ไง อ๋อ ปลดล็อก perk <laughs> เรียกว่า perk เลยป่ะ นะ ส่วนอัปเกรดอะฮะคุณผู้ชม perk ก็คือincubate ได้เร็วขึ้นนะฮะ ได้เร็วขึ้น เดี๋ยวผมไปใส่อันนู้นด้วย เฮ้ย 2 ตัวเลย มาแล้วคุณผู้ชม ตัวใหญ่ เปิด2ประตูเลยดูดิ โอ้โห ยังโหด โหดไปเนี่ย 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 เฮ้ย ยังไง ยังไง โอ้โห อย่างโหดคุณผู้ชม แล้วมี2ตัว มันจะตีกันเองไหมเนี่ย
A carnivore, I see. This time, a Ceratosaurus. There are distinctive spines that run down its back, and a bladed horn on its head.
เนี่ยมันมาอีกตัว ละ
<laughs> Just what you don't want to run into when you're out there alone. Or in a group.
ใส่ก่อน Incubate 20,000มันตีกันเองไหมอ่ะเอ้ยแล้วผมจะให้อาหารมันยังไงวะคุณผู้ชมครับ
Your park is nearing guest capacity. <laughs> Hey! Now build a hotel so even more can stay. The more guests in the park, the more money in the bank, right? <laughs>
ให้อาหารมันยังไงอ่ะ เดี๋ยวมันคงกินแล้วมันคงหากินเองมั้ง2ตัวเพื่อนกันนะฮะคุณผู้ชม <laughs> เพื่อนกันนี่มีจ่าฝูงนะอัลฟาเอาว่ะมีจ่าฝูงด้วยว่ะ เพื่อนกันนะฮะสนุก แล้วก็อันนี้เสร็จแล้วโอเค ขอไปที่เดิมไปที่เดิมฮะเพื่อที่จะเอาฟอสซิลมันมาทำให้เรามีประสิทธิภาพมากขึ้นครับคุณผู้ชมแล้วก็ได้เงินมาขายด้วยนะ 20,000 โอเคครับ เมื่อกี้ research เสร็จแล้วนะครับไปที่การวิจัยต่อนะครับ อันนี้ อีก2นาที ไปดู Ceratosaurus นะฮะคุณผู้ชมครับ ตรงนี้เห็นอะไรไหมถามจริง โชว์วิวโอ้โหเป็นไงคุณผู้ชมวิวต้นไม้ สวยงามไหมฮะวิวต้นไม้ <laughs> นู่นๆเห็นไกลๆเห็นไกลๆผมเอาต้นไม้ออกได้ไหมเนี่ย เอาออกได้ไหมลบ ลบลบได้ไหมลบ reduce reduce เฮ้ย ใช่จะ reduce ไม่ใช่จะเพิ่ม
I've got something for you, if you're interested.
reduce ยังไงวะ reduce ยังไงเนี่ย นี่ไง ออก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 ให้หมดเลย ไปเพิ่มตรงกลางไปเพิ่มต้นไม้ตรงกลางแทน เกะกะครับเกะกะบังวิวทิวทัศน์ไงคุณผู้ชม ดูเงินไหลคุณผู้ชมดูเงินไหล ไหลมาเปล่าไหลออก <laughs> เอาว่าอย่างเท่ เนี่ยแล้วก็เพิ่มต้นไม้ใหญ่ ตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆครับ hotel เหรอ hotel ให้ที่พักนะฮะโอเคไม่มีปัญหาไม่มีปัญหารู้เรื่องรู้เรื่อง ใส่หญ้าหน่อยใส่หญ้า ใส่หญ้า <laughs> เอาว่าโคตรเท่เลยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมไปทำตรงนู้นบ้างอยู่ไหนเนี่ย นี่ฮะนี่ฮะเอาออกเอาต้นไม้ออก มันบังหูมันบังหูบังตาเราอ่ะ ออกครับออก แล้วก็ใส่ต้นไม้นี่ นี่เลยนะกลางน้ำต้นไม้กลางน้ำ นี่นิดนึง แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้นะให้ร่มเงาหน่อยให้ร่มเงาหน่อยโอเค นิดหน่อยนิดหน่อยนะแล้วก็เอาหญ้าหน่อยหญ้าหญ้าหญ้า เพิ่มหญ้าเพิ่มหญ้า เพิ่มหญ้าในน้ำเพิ่มหญ้าในน้ำดอกหญ้านิดนึงดอกหญ้านิดนึงสวยเฮ้ยดูดีว่ะคุณผู้ชม ไง ดอกไม้ <laughs> ดอกไม้นานาพันธุ์หน่อยครับ ดูเป็นไงฮะ สวยงามไปที่สุด นี่อะไร control room ทำอะไรได้วะเดี๋ยวก่อนนะงง ไดโนเสาร์ photo walk ให้เราถ่ายรูปไดโนเสาร์เหรอหรือยังไง ทำไงวะ ก่อนอื่นขอสร้างโรงแรมก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับ โรงแรมเนี่ย น่าจะอยู่ฝั่งนี้ได้นะครับน่าจะอยู่ฝั่งนี้ได้โรงแรมอันนี้เนาะ โรงแรม อยู่แถวนี้ได้แต่ว่าติดน้ำโอเคครับขอ ให้มันพอดีก่อนพอดีพอดี เอาต้นไม้ออกก่อนงง โอเค น่าจะประมาณนี้ไหมนะครับแล้วก็เอาโรงแรมมาใส่ไป นี่ เป็นไงฮะคุณผู้ชม อยู่ตรงนี้เลย โรงแรมได้วิว เครื่องปั่นไฟไม่เอาดีกว่าไม่ดีไม่ดีวิวไม่ดี วิวไหนดีอะ วิวนี้แล้วกัน เนาะ สวยไหม 700,000 จัดไปดีรออะไรครับแพงจังวะ ยังไงครับคุณผู้ชมรอโรงแรมเสร็จนะฮะ ตอนนี้ อะไรเหรอ
The last thing you'll want is hungry dinosaurs in your park.
Resupply คุณผู้ชม
Use a ranger team to resupply feeders.
ได้เวลาออกลง resupply แล้วไป let's go ไหนวะ อันนี้เหรอ โอเค ไป let's go ถอยหน่อยลูกคนถอย <laughs> เอาดีเอาดี yes อ่าน โคตรมันผมบอกเลย นี่ไงชนไปก่อนหนึ่งทีชนประตูไปก่อนเร็วรีบไงรีบ ไปครับ resupply แค่นี้เหรอไม่เร็วจัง โอเค โอเค ฮัลโหลเฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยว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 เฮ้ย ตกใจตกใจ นี่โอ้โหแบบโอ๊ย เฮ้ยกระตุกกระตุก แบบว่า สบายใจมากอ่ะเปิดเพลงไปด้วยอ่ะคุณผู้ชมดูดิ เอาว่ะ ฝนตกเฉยไปเรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราเขาปล่อยเขากลับเองนะฮะ ไปดิ เฮ้ยเร็ว เฮ้ยเร็ว เฮ้ยใจเย็นใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ โอเค มา ภารกิจ resupply ของเราเฮ้ยคุณผู้ชมครับโรงแรมผมเสร็จแล้วเป็นไง ไม่หลบฝนกันหน่อยเหรอ ฮัลโหล ส่วนใหญ่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะฮะคุณผู้ชมดูจากยูนิฟอร์มแล้วโอ้โห นะฮะ โชว์วิวเอามา ดูวิวได้นะฮะ เห็นอะไรบ้างเนี่ย ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลยว่ะคุณผู้ชม ต้นไม้บัง วิวมันอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมมันก็จะมองมาทางนี้ใช่ไหมฮะ นี่ฮะมันจะเห็นไหมตรงเนี้ย เห็น พวกไดโนเสาร์ไหมไม่เห็นเนาะ ไม่เห็นนะนู่นเนินบังด้วยแหละนะครับ โอเคไม่เป็นไรช่างมันนะ เรามาดู ไดโนเสาร์2ตัว กินเนื้อไดโนเสาร์กินเนื้อ2ตัวของเราตรงนี้ นะครับ มันสู้กันไหมเนี่ยมันคงไม่สู้กันนะผมขอเพิ่มไดโนเสาร์อีกสักตัวหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชม สัก2ตัวแล้วกันนะ เพื่อแบบว่าไม่มันจะได้ไม่เหงาจนเกินไปดูดิว่ามีอะไรให้ปรับอัปเกรดอะไรกันบ้างไหม โอ้โหเต็มเลยเต็มเลยแหละ เต็มเลยแต่ว่า อะไรมันเพิ่มขึ้น Attack กับ Defense แสดงว่า อันนั้นก็ต้องเพิ่มได้ด้วยนะฮะ Rating 100 เลยนะ นี่ฮะ33 Defense โอเคนะ จัดไป อันนี้ล่ะโหเยอะอยู่อ่ะ ทำไม ความเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย Viability มันลดลงอ่ะคุณผู้ชมแต่ว่าอย่างอื่นมันเพิ่มนะ อุ้ย93ไม่ได้93อันนี้คือมีอยู่แล้วว่าเด้อ88 88 108 106 45เอาอันนี้แล้วกัน ไม่รู้แหละว่ามันคืออะไรนะครับคุณผู้ชมไม่แน่ใจเหมือนกัน37 39โอเค เสียตังค์ด้วยนะประเด็น Attack 99เลยนะไม่รู้จะเอาไปสู้กับใครหรือเปล่า เสียตังค์ไหม ผู้ชมดูเงินผมนะ 1.3 ล้าน ไม่เสียแฮะดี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 ไม่เสียครับคุณผู้ชม 91% จัดไปครับ incubate 700,000 เลยเหรอ ตัวเดียวคือหมดตัวผมบอกเลย
Let's not argue over the small stuff. Looking at the big picture, this is a solid contract.
ดูสิ98 100% ครับตรงเนี้ยได้แน่นอนนะ 100% ไม่เอาดีกว่า เยอะแล้วนะครับ เยอะแล้ว มันมีเครื่องหมายตกใจนี่คืออะไร ฟอสซิล อ๋อ โอเค ก็คือมันกลับมาแล้วนั่นเองนะฮะ มันก็เลยเตือนเรานะฮะ 20,000 ไปดูสิ ผมอยากไปสำรวจ map อื่นจังเลยนะฮะ คุณผู้ชมครับ แต่ว่าซึ่งมันไม่มี ทำไมมันขึ้นสามเหลี่ยม Request more Acquisition Center ไม่ได้เหรอ อันนี้แล้วกันนะ เนี่ย มันมี perk นะฮะ มันมี perk ให้เราปลดนะฮะ แต่ว่าเราต้องไป research วิจัยเอา ซึ่ง research วิจัยเนี่ย มันยังไม่มีให้ครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะ Expedition Center ตรงนี้ฮะ Unlock ยังไม่ unlock อะฮะ มันยังไม่ unlock อะฮะ นะฮะ คุณผู้ชมก็ตามนี้แล้วกัน โอเค ผมไปดูก่อนว่ามีอะไรให้สำรวจอีก ให้ research อีก โอเค ส่วนตรงนี้ อ๋อ ก็ research นั่นแหละนะฮะ ไม่มีอะไร เอาว่ะ คุณผู้ชม นะฮะ สำหรับ part นี้ part ที่ 3 นะฮะ คุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะฮะ ด้วยความเป็นห่วงนะครับผม ตอนนี้สถานการณ์ประเทศไทยเกี่ยวกับโควิด-19 นะฮะ หรือว่าโควิด-19 เนี่ย ยังไม่ปกติดีนะฮะ คุณผู้ชม แล้วก็ดูแล้วเหมือนจะร้ายแรงกว่าเดิมด้วยนะฮะ มีผู้ติดเชื้อต่อวันเนี่ย เกือบ 1,500 คนเลยนะฮะ คุณผู้ชม เพราะฉะนั้นรบกวนด้วยนะฮะ ช่วยป้องกันระมัดระวังกันนิดนึงนะฮะ เรื่องของการออกไปนอกสถานที่นะฮะ หรือว่าการทำกิจกรรมต่างๆ รวมถึงการออกไปทำงานตามปกติด้วยนะฮะ ใส่แมสตลอดเวลานะคุณผู้ชมครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะฮะคุณผู้ชม สวัสดีครับ